โกโนดน้ำซ้ำพี่น้องครับ ชนกับโกโนดล่างเก้านักลาลีลายุทธ กูนี่ซ่องลานกับซ่องมื่นครับ ปล่อยวัวแล้วครับตอนนี้ อ่าเอาแล้วครับ อ่าฉันวัวต่อวัวต่อเข้าแล้วครับ โกโนดกับโกโนดอามซ้ำพี่น้องกับโกโนดล่างเก้าลีลายุทธครับ อืมโกโนดน้ำซ้ำพี่น้องนี่ตัวจะดำๆครับ โกโนดลังข้าวนี่สังเกตไหนมันจะออกแดงๆว่ากับอยู่ต่างกว่ามือกับตอนนี้ เป็นกูเวกกล้องรายการวันนี้ครับช่องลานกับช่องเท่นกับช่องลานกับช่องมื่นกับ อืม ช่องลานกับช่องเท่นจะไหนวะ ช่องมื่น นับเหล็กรุ่นไม่ไหวแล้วตาลาย อืม ลมกับปัดเร็วๆกับโคกระจนกันไปในสนาม อืม แต่เดี๋ยวขึ้นกี่ก้นมาแล้วนี่แดดเปรียงแล้วลาว ปรับตัวไม่ทันเลยครับตรงนี้ นะครับ ตอนนี้กำลังบาตากันอยู่ครับตอนนี้ ไอ้ลังข้าวครับ ที่ตามพี่น้อง หรือว่าไอ้แดงกับไอ้ดำครับในจอทีวีกล้องตาลตอนนี้ อย่าเพิ่งเลื่อนทีวีกล้องตาลไปไหนครับ เอาแล้วครับ ชนกันยังดูดันยังรอบกอบกับตอนนี้รอบกอบอยู่เลยอ่าอ่า ไอ้ลังก้าวเคี้ยไปดอกนึง ไม่ยอมกัน ไอ้ซ้ำพี่น้องก็ดันก็มา มุนกันไปที่รอบนึง <laughs> เอาเอาเอา ซ้ำพี่น้อง ไอ้ลังไอ้ซ้ำพี่น้อง ซ้ำพี่น้องไอ้ตัวจะที่ดำว่าลังก้าวออกจะแดงแดงว่ากับอ่าอ่า เห็นเลือดเลยครับเห็นเลือดอีไอ้ลังข้าวกินไปดอกนึง นัดดอกกัน นัดเนน กินตัวหน้าปาก หน้าปากไว้หน้าปู เอา อืม ไก่ตัวในนาได้ได้ทีวีที่ครับกูนี่ จริงทีวีที่ครับจากรอจอจัดเป็ดกับครูอัมโพกับสิงหานครครับ นี่กำลังดันกันอยู่ในสนาม หยุดเน่งกับหยุดเน่งกับหยุดเน่ง เอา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 พระเจ้าไปน้องดันมาดันมา ลงไปลาวกลางน้อง อืม นี่นี่ตามไปน้องวิทย์ไป อืมเห็นเลือดแล้วเห็นเลือดแล้ว เลือดติ เลือดติวัวโกนเข้าไว้ตามพี่น้องครับ เห็นเลือดแล้วเห็นเลือดแล้วดันเข้าไปตามพี่น้องดันเข้าไป ตามพี่น้องดัน กูเวกรอบแรกครับวันนี้กูเวกรอบแรกกับช่องลานครับช่องมื่นครับ สนามกีฬาจนโกบ้านน้ำกระจายครับ หมู่ซ่องตำบลปะวงอำเภอเมืองจังหวัดสงขลาครับวันนี้ครับจองไอสปอร์ตเคเบิลทีวีตัวประเทศครับ ถ่ายทอดกันอยู่ที่ สงขลาวันนี้สงขลา วันที่สิบเก้าครับซาติงปลาครับซาติงปลา ลมพัดดีจังกับโปโยนี่ มันอยู่ไกลทะเลทางกว้างนู่นกว้างนี่ครับ ลมพัด เดี๋ยวฝนมาเดี๋ยวลมพัดเดี๋ยวแดดออก ตอนนี้กำลังนิ่งอยู่ครับนิ่งอยู่ครับปักปักป้อนปักป้อน อืมอืมมีเกินไว้มีเกินไว้อ่าหลังก้าวเกียร์ก็ไปดอกนึง สองดอกสองดอก อืมอืม ดันมานี่ ไอ้ตามพี่น้องดันมา ไอ้ตามพี่น้องนี่ ชื่อไอ้ซับไล่กับมันชื่อซับไล่กับเจ้ากินซับไล่ตรงไหน น้องไม่แก้วกับบ้านตะโมดกับปานโนดอยู่จังหวัดพัทลุงครับ เห็นโนดลังข้าวนักลาลีลายุทธให้สมรัก ให้สินบานสิงหนครครับ เป็นอำเภอหนึ่งของจังหวัดสงขลาครับ ตอนนี้กำลังดันอยู่เรื่อยๆครับในระน้ำครับ อืมดันมาแล้วดันมาแล้วลงในน้ำแล้ว เอาดันไปต่อเรา มันจบอยู่ในน้ำครับบัว คนบายกับไม่ร้อนกับได้ป้นกลำความร้อนไปในตัวเลย นี่อาจารย์พี่น้องดันก็ไปดอกนึง อืมอืมอืม กำลังรายกันไปครับ ดันเข้าไปดันเข้าไป อืม นกกับนี่เล่นน้ำเลยครับวัวเล่นน้ำครับ อืม อืม เอา อืมอืมอืม ดันไปดันไปอาจารย์พี่น้องดันไป ดันยาวไป ดันมาดันมาตามไปน้องดันอืม นี่ <laughs> เลือดแดงเปิ้นมาแล้วครับตอนนี้ เลือดแดงเปิ้นวะ อืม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 สองดอก หลังข้าวดันไปสองดอก อืม สองล้านสองสองหมื่นนะคุณนี่สองล้านสองหมื่นนะครับ มีปองกันครับในสนามมีปองกัน ปองเรื่องว่าขวดน้ำ เห็นเลือดแล้วก็เป็นเลือดเห็นเปรี้แล้วครับ คนวัวโนดตามพี่น้อง อีหลังก้าวเกี่ยวไปดอกนึง มันเกินกับกูนี่ตรองลานดู อืม ลมพัดรุยรุยรุยครับโชยโชยมาเลยครับ อากาศดีครับแต่ว่ามัน อืม เดี๋ยวคนมามั่งเดี๋ยวลมพัดมั่ง แดดกระเรง โกโย่กับโกโย่กับวันนี้โกโย่จังหวัดสงขลาครับ บ้านน้ำกระจายบ้านน้ำกระจาย ไปมาสะดวกครับสนามนี้ครับ อืม ดันกันไปอย่างดันเป็นวงครับตอนนี้
พอไหมเลยเหรอ มันย้ำหมดตัวไหน
เป็นคู่ที่หกสำหรับรายการวันนี้ครับแต่เดิมพันกันไปทีเดียวครับสูงทีเดียวครับสองล้าน ไม่ใช่ธรรมดานะครับสองล้านสองหมื่นนะครับ ระหว่างวัวพัทลุงกับวัวจังหวัดสงขลาครับ เออเออ หลังก้าวไม่ยอม เอาดันไป พี่เลี้ยงกระต้อยออกไป เอาเอาเอา นี่ นี่ก็ปานไปไล่นาทีครับตอนนี้ ก้าวดันในด้านก้าวอยู่บนครับตอนนี้อยู่บน อืม ดันกันอยู่เรื่อยๆครับตอนนี้ครับพลังก้าวมันจะอยู่บนระเมอครับ มันจะอยู่บนครับอยู่บน เป็นกูติวครับวันนี้สนามกีฬาจนโกบานน้ำกระจายครับ จัดวัวดีวัวดังวัวมันครับซึกเงินล้านน้ำกระจายครับ ไม่ใช่ธรรมดาเลยทีเดียวครับคุณอาชวีฟาวุรัตน์กับนายสนามครับ ไม่ธรรมดาครับ เอาเอาเอาตาอย่าเปลื้ออย่าเปลื้อ อืมอืมไอ้ก้าวอืมไอ้ดำเอากลับ เอาตา แต่งกันไปแต่งกันมานกกับเสียงเอเลย แน่นเปรียบเรียบครับตอนนี้อัศจรรย์หนึ่งจันหนึ่งจันร่องวันนี้ ถือว่าแน่นเปรียบเรียจริงครับวันนี้ ไม่แพงครับ สนามกีฬาจนโกบ้านน้ำกระจายนี่ก้าวมาไม่แพงเองครับ เข่งเลงรอยเดียว มาเร็วกันได้กับที่สนามครับ หัวก็จนไวกับตั้มกันไวไวกับเดี๋ยวนี้ วัดตรงกล้านี่ก็ต่ำอะไรก็ต่ำไวไวครับนี่แหละมั่นครับ หัวกับก้าวสนามไวผู้ชมก็ ไว ตอนนี้กำลังปะทะกันอยู่ในน้ำครับ ไอ้แดงกับไอ้ดำ หรือว่า ไอ้ลังข้าวกับไอ้ซ้ำปีนองโนดน้ำซ้ำปีนอง หรือว่าสไปนองไม่แก้วบานตะมุด อะไรครับอยู่ในน้ำครับอยู่ในน้ำตอนนี้ วันนี้บอยน้ำต้องมันจะจบอยู่ในน้ำครับ อืมเห็นเลือดก็เป็นเลือด เห็นเลือดบนหลังไอ้จ้ำพี่น้องครับตอนนี้เอ็นกี่กดกี่กดขึ้นเม็ดเร็วครับ อืม มันแต่งกันว่าไม่ใจยศแต่ว่ามัน ปะทาเอาเข้ามาจน ดันกันอยู่กับเอาหัวดันกัน เรื่อยๆครับโนดว่าเรื่อยๆ โนดอย่าดันมาทางนี้โนดเด้อ อย่าไปกล้าจัน อืม ไม่ได้รัวปัง มาลงมาในน้ำต่อลงมาในน้ำต่อ อยู่ในน้ำมันเลยอะ นูเปือนมานูปานู เปือนในหลังก้าวมาลู ไม้กำลังใจมันกับไม้กำลังใจเอ็นเปือน ทำไรก็ไม่รู้นั่นเลย อืม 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 สองล้านกับสองหมื่นกับกูนี่ หลังเก้าบาเปือนมากันเปือนนิดใจดีแต่ว่า นิดใจดี เปือนไม่เป็นม้าแล้ว อืม เอาเอา อืม ไอ้จ้ามไปนองมันใจยศกับมันใจยศ อืม เคลียร์เคลียร์ ปล่อยหลังก้าวก้าวมานัวยศรับปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ยังไม่มีตัวไหนว่ามันนี่ จากลังนี้ครับตอนนี้ครับ เป็นกูเอกของรายการรับวันนี้ครับ นำกีฬาชนกูบ้านน้ำกระจายครับ อยู่หมู่ที่สองครับตำบลปะวงครับ อำเภอเมืองครับจังหวัดสงขลาครับ มาเลกันได้ครับในสนามครับชนกันประจำทุกเดือนครับวันนี้ก็ตีสิบวันเดียวครับ จัดวัวดีวัวมันวัวดัง กูลานร่องกูกับวันนี้ เป็ดเส้นหกเส้นที่เส้นมีเป็น อ๋อ สนามกันต่อ เอาเอาไอ้ลังเก้าอ่าอ่าอ่าอย่าปลาครับอ่าอ่า เสียงเอแล้วครับเสียงเอไอ้ ไอ้จ้ามพี่น้องมันอย่าไปต้อยครับ ก็อย่าไปยกตึง เสียงเอทันทีครับ อืม ไม่ธรรมดาเลยจริงๆครับ ตอนนี้ไอ้ลังเก้าปักป้อนอยู่บนหัวไอ้จ้ามพี่น้อง จ้ามพี่น้องในตัวดำนะครับตัวดำอยู่ข้างขวาครับ นี่พี่เลี้ยงดีใจพี่เลี้ยงดีใจเดี๋ยวครับเดี๋ยวครับ อืม ตอนนี้วัวก็อยู่กันในปลักครับในปลักในโก้นครับ ขี้มาแล้วก็ไปดำขี้มาแล้ว ไอ้ซ้ำพี่น้องเอ็นขี้แล้วครับ ขี้ติดวานวานติดขี้ครับ อ่า เกี่ยก็ไปดอกทางลาวไอ้ลังเก้า ไม่ธรรมดาจริงๆไม่ธรรมดา ตอนนี้ ดันกันกูดันกันอยู่กับดันกันอยู่ ไอ้ลังเก้าแรงอย่างดีกับดันนี่โอ้โอ้ได้ยกกับยกยก โอ้โอ้ มัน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  เขา เสียงเจียวเจ้าทีเดียวครับเจียวเจ้าทีเดียว สเกิลลานกับสเกิลลานนำกระจายครับ โนดลังข้าวซ้ำพี่น้องกับโนดลังข้าวนักลาลีลายุทธครับ โนดน้ำซ้ำพี่น้องกับ โนดลังข้าวนักลาลีลายุทธ ดูลีลาของหนุ่ยก่อนนะ จะธรรมดาหนุ่ยลีลานั่นในลงมาในน้องเลยแล้ว อ่าทางกูก็ชวนกันลงน้องครับ น้องว่ะปลัก เสียงเจียวทีเดียวครับ เดี๋ยวพอเซตกูนี่ยังอีกสองกูนครับกูลานกูแปดเส้นครับตัวเดียว อ่าอ่าเห็นเลือดครับเลือดแดงเปิ้ลแล้วตอนนี้ อืม ไม่ธรรมดาครับ อ่าอ่าอ่าอยู่ไม่อยู่อยู่ไม่อยู่ไอ้ดำไอ้ดำมีอาการไอ้ดำมีอาการ ถ้าเป็นน้องมีอาการครับ ปีเลี้ยงดีใจจัง มันมีอาการมันมีอาการตาไม่ด้วยตาไม่ดี อืมอืมปีเลี้ยงยกมือแล้วปีเลี้ยงบายใจแล้วอืมโอ้ยอดปาตาโอ้เป็นเปล่แล้วครับ เปล่แล้วโอ้ไปแล้วครับรู้ไม่ได้ครับไปแล้วไปแล้วไปแล้ว โอ้ยมันมากมันมากกูนี่ครับมันมากมันมากโอ้ยเดินไปดอกของเรา วิ่งไปแล้วดีดไปแล้วครับลบกันเอาเองครับ โอ้ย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  ไม่ธรรมดาทีเดียวครับอืม ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา จะยบต่างขั้นน้ำกันยังไม่จมครับขั้นยังไม่จมครับ ยังไม่รู้เป้ เป้นากันที่ครับ พ้นเป้นากันที่ครับ ผู้ใหญ่ดำตื้นนักวิทย์ก็เลยครับ กรรมการผู้ใหญ่ดำระโนดครับเดี๋ยวประเทศกูนี่กินข้าวกับเดี๋ยวมาปบกูลานกับแปดเส้นครับมีมีลาน ลานหกเส้นกับกับแปดเส้น อ่ายกมือกับยกมือแล้วครับ แถวกวางเสียง ปีตีก้อนก้อนครับเพ่งตีก้อน
จากส่วนราคาดูที่ดูทีติดไปติดมาแล้ว
อากาศทูที่กูกีบิกไปบิกมาเดี๋ยว หลังเก้าหลังเก้า
เรื่องหลักก็เป็นการที่มาก็อีกได้อย่างไร
โกโนดลังเก้านักลาลีลายุทธกับ สมรักกับนายเต้นบานสิงหานครครับกูนี่พิชิตเดิมพันซ่องลานกับซ่องเมื่นกับ เป็นควายจะนาครับไอ้ลังเก้ากับเป็นควายจะนา